สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันนะครับ วันอาทิตย์ ที่ 5นะครับ มิถุนายน 2565 ครับเอาครับ หลังจากที่ เฮ็ด ล้อรถนะครับ เสริมตีนมันครับ เพื่อที่ให้มันลง ไถนาตมนาโคลนได้นะครับ หลังจากที่ นี่ครับ เชื่อมนะครับคลิปก้อนนะครับ ที่ผมลงไปวิธีเฮ็ด ล้อเหล็กให้ลง นาตม นะนาตมนาโคลนได้ นะครับ หรือ น้ำอยู่น้ำให้หน้าเฮาพอจะเกียนะครับต้องใส่ล้อเหล็กนี่การดัดแปลงคลิปก่อนผมก็ อธิบาย ให้ทราบแล้วครับว่าเฮ็ดจังไดวิธีเปลี่ยนล้อบัดนี้ครับมื้อนี้ เฮาสิเบิ่งวิธีเปลี่ยนล้อยางเป็นล้อเหล็กครับ อันดับแรกอะครับ นี่เอากากบาทนะครับ เอากากบาทตัวนี้นะครับเบอร์21นี่คลายน็อต4ตัวของล้อยางออกก่อน นี่ครับสมมติว่า ตัวนี้เป็นล้อหลังครับนี่ นะครับคลายออกก่อน นะครับเสร็จแล้วครับเอาแม่แรงนี่ครับแม่แรงตัวเดียวนะครับเห็นง่ายง่ายยามเปลี่ยนล้อครับ เอาใส่กึ่งกลาง ทองอ่างมันนะครับทองอ่างโมเล่นี่ครับทองอ่างอัน น้ำมันเฟื่องไทยนี่ ครับง่ายๆ เอาไม้มาห้องซะแล้วก็ขึ้นมันก็ยกเบิร์นขึ้นสองล้อนะครับ จากนั้นก็เอาล้อเหล็ก ที่เฮาสิใส่ ย่ำโค่นลุยโค่นที่เฮาดัดแปลงแล้วก็ใส่ ขันน็อตเข้า คือเก่า สี่ตัวมันแน่น ก็เป็นเซตแล้วครับแล้วก็ลุยต่อไปเลยครับเอา เกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ หาลางคน อาจสิเข้าใจว่า ยามเปลี่ยนมันเป็นรถไถ น้อยนั่งขับแล้วก็หนักขึ้น เกือบตัน นะครับ มันเวลาเปลี่ยนล้อเนี่ยมันสิยากบ่ยากเลยครับ เพราะงั้นเปียกเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ นี่คอยมีแม่แรงหน่อยตัวหนึง แม่แรงเก่าก็ได้ครับหาซื้อจัก100 200กันนะ ไว้แต่ใส่กับรถไถอ้ำยามมันติดเขาก็ใส่ตัวนี้แหละครับ ยกขึ้นแล้วก็ไม้ห้องแล้วก็ถอยไป นะครับ อันนี้คือบ่ประมาทเอา คลิปนี้การเปลี่ยนล้อยางเป็นล้อเหล็ก นะครับลุย นาตม ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับขอขอบคุณครับกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ เป็นขวัญกำลังใจพ่อใหญ่เปียกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ